คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสง เรียกแบบ ให้เข้าใจกันง่ายขึ้นก็พี่มิงของเรานี่เองนะครับ พี่มิง Comtoday นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่มิงในวันศุกร์นะครับ ช่วงต้นเดือนรถน่าจะติดทีเดียวนะครับ ตอนนี้หลายคนก็คงจะอยู่บนท้องถนนก็ใจกันเย็น เอ่อ ทำใจเย็นๆร่มๆนะฮะ ฟังรายการฟังพี่มิ้งคุยไปฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีจิตใจจะได้ร่มเย็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายๆเรื่องมาอัปเดตกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องนี้เลยละกันจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะหาว่าเว่นเวอร์เกริ่นยาวเกินนะครับ คราวนี้ครับเขาบอกว่าระบาดหนักบอทเปลือยกายบน Telegram ใช้ เอ ไอ สร้างภาพอนาจาร บน Telegram นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเผชิญกับปัญหาบอท เอ ไอ ที่สามารถเป็นบอทเปลือยกายคนในภาพถ่ายได้ ซึ่งถูกนำไปใช้ในการสร้างภาพพวก Deepfake นะ อนาจารโดยไม่ได้รับความยินยอม และก็บางภาพก็ยังเป็นภาพอนาจารของเด็กนะฮะ เรื่องนี้ยังแก้ได้ไม่จบแม้จะมีความพยายามจากฝ่ายนิติบัญญัติ และก็บริษัทเทคโนโลยีในการปราบปรามก็ตามนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะฮะ Telegram คืออะไร Telegram ก็คือเป็นโปรแกรมแชทชนิดหนึ่งที่มีช่วงหนึ่งโหฮิตมากในเมืองไทย เพราะว่า เอ่อ กลัวโดนบล็อก กลัวโดนกีดกันตัว เอ่อ กลัวเข้ามาเช็คข้อมูลพวก ไลน์ อะไรเงี้ย คนก็เลยหันไปใช้ Telegram กัน ตอนนี้ก็หายหายไปแล้วสำหรับเมืองไทย แต่ว่าหลายคนก็ยังใช้กันอยู่นะครับ เขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีการค้นพบบอท Telegram ที่ใช้ เอ ไอ สร้างภาพโป๊เปลือย ซึ่งในขณะนั้นนะครับ มีการสร้างภาพอนาจารกว่า หนึ่งแสน ภาพ รวมถึงภาพของเด็ก นับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา Deepfake Deepfake ก็ อะไรอะ ภาพโกหก ภาพปลอม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะเจอกันเยอะในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เว็บไซต์ Y นะครับ ตรวจสอบพบว่ามีบอทใน Telegram อย่างน้อย ห้าสิบ ตัวนะครับ ที่อ้างว่าสามารถสร้างภาพหรือว่าวิดีโออนาจารโดยมีผู้ใช้งานรวมกันกว่า สี่ ล้านคน บอทบางตัวนะครับ มีผู้ใช้งานมากกว่า สี่แสน คนต่อเดือน และสะท้อนให้เห็นนะครับถึงการแพร่กระจายของเครื่องมือ Deepfake แล้วก็พวก Telegram ก็จะกลายเป็นแหล่งรวมบอทเหล่านี้ ซึ่งตัวเลขนี้นะครับเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น เพราะว่ามันยังมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ Deepfake อนาจารส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตนะครับทำให้เกิดความบอบช้ำทางจิตใจ รู้สึกอับอายหวาดกลัว และก็อับอายต่อเหยื่ออย่างมากนะครับ ปัญหา Deepfake นั้นเริ่มมีความรุนแรงหรือทวีความรุนแรงขึ้น แล้วก็แพร่หลายไปทั่วอินเทอร์เน็ต มีทั้งเว็บไซต์แอปพลิเคชันบอท Telegram ที่ถูกนำไปใช้โจมตี ผู้หญิงเด็ก หรือแม้กระทั่งผู้ชายที่หน้าตาดีคุณอาจจะโดนเอาไปทำอะไรแบบนี้นะครับ แม้จะมีกฎหมายและก็นโยบายของบริษัทเทคโนโลยีเข้ามา แต่ว่า Deepfake อนาจารยังคงแพร่ระบาดทั้งใน App Store Social Media สะท้อนให้เห็นถึงความล่าช้าในการแก้ปัญหา แล้วก็ Telegram เองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงนโยบายที่ไม่ชัดเจน ที่ไม่สามารถจัดการกับเนื้อหาเหล่านี้ได้นะครับ จริงๆมันก็สะท้อนปัญหาหลายอย่างแล้วว่า มนุษย์ คนที่โดนคนที่ทำ Deepfake ให้คนอื่นหรือแกล้งคนอื่นเนี่ยหรือคนที่ดูมันก็ พูดจิตกันอ่อนๆก็ได้เป็นโรคจิตกันอ่อนๆก็ได้เพราะว่าทุกคนต่างก็ ทำให้มันเกิดปัญหานี้นะฮะมันคงไม่ใช่แค่คนที่ทำให้เกิดภาพ หรือคนที่เหมือนพยายามจะสร้าง Deepfake แต่ไอคนที่ดูก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับปัญหานี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการรับมือกับ Deepfake อนาจารทั้งการพัฒนากฎหมายเทคโนโลยีและความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับเพื่อป้องกันผู้ใช้งานโดยเฉพาะคนที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่อยากจะเปลือยกายถึงแม้ว่าสมัยนี้คนอาจจะเอ้ยฉันอยากจะถ่ายภาพอะไรอย่างนี้แต่หลายคนฉันก็ไม่โอเคและไม่ยินยอมนะครับ อ่ะผ่านไปหนึ่งเรื่องมาที่เรื่องต่อไปกับเรื่องนี้ครับอัลกอริทึมใหม่ แอล เอ็ม ยู แอล นะฮะประมวลผล เอ ไอ ลดใช้พลังงานได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัญหาการใช้พลังงานมหาศาลของ เอ ไอ เนี่ยกำลังเป็นเรื่องน่ากังวล บางครั้งคนพูดกันว่าเราแค่พิมพ์คำสั่งลงไป ChatGPT หนึ่งครั้งมันก็สร้างคาร์บอนออกมามหาศาลแล้ว ตอนนี้มีบริษัทหนึ่งนะครับกำลังหาทางออกเรื่องนี้ด้วยการสร้างอัลกอริทึมใหม่ที่ชื่อว่า แอล เอ็ม ยู แอล ซึ่งใช้กระบวนการบวกเลขจำนวนเต็มแทนการคูณเลขทศนิยมแบบเดิมนะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าแค่นี้ก็ช่วยลดการใช้พลังงานได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่กระทบต่อความแม่นยำและความรวดเร็วในการทำงาน ผลการทดสอบนะฮะกับ เอ ไอ ประเภท Transformer เช่น Chat เอ่อ จี พี ที พบว่า แอล เอ็ม ยู แอล เนี่ยช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างมีนัยสำคัญ แถมยังเพิ่มความแม่นยำในการทำงานบางอย่างได้อีกด้วย เทคโนโลยีนี้นะครับจึงน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อวงการ เอ ไอ ในอนาคต อย่างไรก็ตามนะครับ เอ็ม แอล ยู เอ่อ M แอล เอ็ม ยู แอล แหมลิ้นพรัวรัวไปหมดละ ยังต้องใช้ฮาร์ดแวร์เฉพาะซึ่งทางผู้พัฒนากำลังพัฒนาอยู่นะครับ ณ นอกจากนี้ยังต้องรอดูท่าทีของบริษัทผู้ผลิตฮาร์ดแวร์สำหรับ เอ ไอ รายใหญ่อย่าง NVIDIA ว่าจะยอมรับเทคโนโลยีนี้หรือไม่ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ หาก M หาก แอล เอ็ม ยู แอล ประสบความสำเร็จนะครับ จะช่วยลดต้นทุนและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการใช้ เอ ไอ และนำไปสู่การพัฒนา เอ ไอ ที่ทรงพลังและยั่งยืนยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ มาที่ข่าวของ Tesla บ้างนะครับ ช่วงนี้หลายคนก็บอกว่ารถไฟฟ้าก็ต้อง Tesla แต่จริงปัจจุบันก็มีหลากหลายยี่ห้อ ก็บอกว่าไร้คนขับ Tesla เปิดตัว Cyber Cab นะครับ แท็กซี่ แท็กซี่ขับเคลื่อนอัตโนมัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจเรียกได้ว่าเป็นปีทองของ อีลอน มัสก์ เลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จทั้งฝั่ง Starlink ที่มีผู้ใช้กว่า สี่ ล้านคนทั้งจรวด Falcon Heavy ที่ลงจอดบนแท่นปล่อยได้สำเร็จ และการเปิดตัว Optimus หุ่นยนต์ Humanoid ที่สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองนะครับ ยังได้เปิดตัวแท็กซี่ขับเคลื่อนเองได้จาก Tesla ที่หลายคนรอมานานที่ชื่อว่า Cybercab นะครับ ในงาน We Robot ของ Tesla ล่าสุดได้เปิดตัว Cybercab นะครับ รถแท็กซี่ไร้คนขับไร้พวงมาลัย และไร้คันเร่ง ชูระบบขับเคลื่อนเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยลักษณะคล้ายกับรถกับ เอ่อ รถกระบะไฟฟ้านะฮะที่เราเคยรู้จักกันคือตัว Cybertruck นะครับ ที่มีแต่ว่าอันนี้จะมีที่นั่ง สอง ที่นั่งมีประตูแบบปีกผีเสื้อ แล้วก็มีขนาดเล็กแล้วก็เพรียวกว่านะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเปิดตัวไปล่าสุดแล้วเขาก็บอกว่าคาดหวังว่าจะเริ่มใช้ Full Self Driver หรือ เอฟ ดี เอส เต็มรูปแบบในเท็กซัส แล้วก็แคลิฟอร์เนียในช่วงปีหน้า อันนี้เป็นคำกล่าวของ อีลอน มัสก์ ที่พูดถึงเรื่องนี้นั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ฟังเพลงฟังอะไรหลายๆอย่างกันไปในช่วงที่ผ่านมาก็กลับมาฟังข่าวจากพี่มิ้งต่อนะครับในเบรกนี้กับเรื่องของจำลองความรุนแรงนะครับพายุเฮอริเคน มิลตันด้วย Unreal Engine นะครับ เพื่อเห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับทางสำนักข่าว The Weather Channel ในสหรัฐเนี่ยได้นำ Universal Engine เครื่องมือสร้างเกม ทรี ดี มาสร้างเป็นภาพจำลองความเสียหายที่อาจจะเกิดจากพายุมิลตันซึ่งกำลังกลายเป็นพายุเฮอริเคนที่มีความรุนแรงสูงซึ่งเตรียมเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้รัฐฟลอริดานะฮะข่าวนี้ก็ออกมาย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ The Weather Channel เคยนำ Unreal Engine มาจำลองภาพเป็น ทรี ดี ที่ช่วยให้รายงานข่าวสภาพอากาศได้อย่างสมจริงอันเป็นจุดเด่นของเกม Engine ตัวนี้เองนะครับล่าสุดได้จำลองภาพความเสียหายที่อาจเกิดจากพายุเฮอริเคน มิลตันส่งผลให้เกิดน้ำท่วมบริเวณชายฝั่งตะวันตกของฟลอริดาถึง เก้า ฟุต และเผยให้เห็นสภาพแวดล้อมทั้งบ้านและรถที่เสียหายจากพายุลูกใหม่นี้ ด้วยความสมจริงนะครับของ Unreal Engine เนี่ยทำให้เกิดเป็นภาพความเสียหายจากพายุลูกดังกล่าวได้ชัดเจนมากๆ จนส่งผลให้คลิปรายงานข่าวตัวดังกล่าวถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมากใน X ทำให้หลายคนตระหนักถึงภัยอันตรายที่กำลังจะมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นการเอาเขาเรียกว่า adapt หรือพัฒปรับตัวเทคโนโลยีที่เป็นของเกมที่เราใช้เล่นเกมเนี่ยมาทำให้มันเป็นภาพจำลองซึ่งจริงๆก็เป็นถือว่าเป็นไอเดียที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของจีนกับสหรัฐเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรียกว่า มากันแบบเหมือนกับลิ้นกับฟันเนาะอันนี้งานเข้าแฮกเกอร์จีนเจาะ ไอ เอส พี สหรัฐเข้าถึงระบบดักฟังข้อมูล มีรายงานนะครับว่าแฮกเกอร์จีนเนี่ยเจาะระบบผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี รายใหญ่ สาม รายในอเมริกาก็คือ เอ ที แอนด์ ที Lumen และก็ Verizon โดยสามารถเข้าถึงระบบดักฟังข้อมูลที่สร้างไว้เพื่อหน่วยงานรัฐใช้เอาไว้ใช้ในการสืบสวนตามคำสั่งศาลนะฮะหรือว่า backdoor การโจมตีครั้งนี้เชื่อกันว่าน่าจะมีส่วนเชื่อมโยงกับกระทรวงความมั่นคงแห่งรัฐของจีนซึ่งมี <coughs> ขออภัยฮะซึ่งมีประวัติการโจรกรรมข้อมูลจากสหรัฐมายาวนานแล้วสิ่งที่น่ากลัวก็คือแฮกเกอร์สามารถเจาะช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่สร้างขึ้นโดยเจตนาเพื่อให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐเนี่ยสามารถดักฟังข้อมูลต่างๆได้ตามคำสั่งศาลซึ่งแฮกเกอร์อาจจะเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายและข้อมูลสื่อสารเป็นเวลาหลายเดือนหรือนานกว่านั้น คำว่าเจตนาสร้างช่องโหว่นะฮะมันก็ควรจะมีระบบความปลอดภัยที่รัดกุมถูกไหมคะ เรื่องนี้มีส่วนทำให้นึกถึงกรณีของ Apple ซึ่งมีจุดยืนในการต่อต้านคำสั่งของหน่วยรัฐที่เคยปฏิเสธคำดังกล่าวแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาซึ่งจริงๆก็ก็เป็นสิ่งที่ถูกนะกับการที่ต้องรักษาความปลอดภัยของข้อมูลของลูกค้าไม่ใช่ภาครัฐฉันถือว่าฉันเป็นรัฐฉันจะมาทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวนี้ครับมาเรื่องของ ChatGPT เขาบอกว่ามาเป็นแอป ChatGPT เวอร์ชันใหม่เปิดให้ใช้งานแบบเดสก์ท็อปนะครับถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะครับของ OpenAI OpenAI เปิดให้ดาวน์โหลด ChatGPT เวอร์ชันแอปสำหรับ Windows แล้วต่อจากเวอร์ชัน Mac โอ เอส ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่เปิดให้ใช้งานสำหรับผู้ใช้รายเดือนหรือว่า ChatGPT Plus Team แล้วก็ Enterprise แล้วก็ อี ดี ยู เท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับการเปิดบริการ เอ ไอ ออนไลน์หลายตัว ที่หากต้องการใช้งานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มประสิทธิภาพก็ต้องสมัครใช้บริการแบบรายเดือน ซึ่งมีค่าบริการที่แตกต่างกันไป เช่นเดียวกับ ChatGPT ของ OpenAI ก็มีเวอร์ชัน Plus ในราคา ยี่สิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งตรงนี้ก็จะปลดล็อกการใช้งานแบบไม่จำกัด แล้วก็การเข้าถึงฟีเจอร์ระดับสูงได้มากกว่าเวอร์ชันฟรี ข่าวดีสำหรับผู้ใช้ ChatGPT Plus หรือว่าเวอร์ชัน Team นะครับ Enterprise แล้วก็ อี ดี ยู ล่าสุดนะครับ ทาง OpenAI เปิดให้ใช้งานในฝั่งของ Desktop พี ซี แล้ว โดยสามารถโหลดตัวแอปได้ผ่าน Microsoft Store ซึ่งการใช้งานแทบจะไม่ต่างจากเว็บเบราว์เซอร์ ใช้เหมือนกับการประมวลผลผ่านเซิร์ฟเวอร์ของ OpenAI เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่จะได้ความสะดวกในการเรียกใช้ที่มากขึ้น สามารถตั้งปุ่มลัดเรียกใช้โดยตรง เช่น alternate บวก space อันหนึ่งประหนึ่งเหมือนกับ Windows สิบ ไม่รองรับปุ่มลัดดังกล่าวอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้ ช่วยให้เข้าถึง ChatGPT ได้มากขึ้นนะฮะ สำหรับตัว ChatGPT Version App Windows สามารถเข้าถึงโมเดลต่างๆของ OpenAI ได้ทั้ง จี พี ที สี่สิบ นะฮะ แล้วก็ จี พี ที สี่สิบ with Canvas Canvas ไม่ใช่ Canvas แล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับ ยังไงก็ลองไปโหลดจาก Microsoft Store ได้นะครับ หนึ่งข่าวหนึ่งเรื่องที่ทางเว็บ Tech Hub มานำมาเสนอบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ NASA ข่าวนี้ก็เป็น NASA เหมือนกันครับ เขาบอกว่าทนกว่าเดิมนะครับ NASA จับมือแบรนด์ดังเปิดตัวชุดอวกาศสุดล้ำ อ่านว่าอะไรเดียอะ อาเซียม อาซิ อาซิอม ไอเซียมนะ A X I O M อ่านว่าอะไรดี Axiom อ่านว่า Axiom นะฮะ Axiom Space โชว์ชุดอวกาศที่กำลังพัฒนาร่วมกับ NASA และก็ Prada นับเป็นก้าวสำคัญนะครับบนเส้นทางไปดวงจันทร์ชุดอวกาศของ Artemis นะฮะซึ่งจะถูกเอาไปใช้งานจริงในภารกิจลงจอดบนดวงจันทร์เนี่ยชุดอวกาศตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากชุดนักบินในภารกิจยานอพอลโลแต่ว่าจะมีความคล่องตัวมากกว่าทำงานได้ละเอียดแล้วก็มีระบบตรวจสุขภาพในตัวแถมยังต้องใช้ความเชี่ยวชาญด้าน วัสดุและการออกแบบเพื่อรองรับสภาพอากาศที่ไม่คาดคิดจึงได้ Prada มาช่วยให้ชุดสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นการผสมผสาน <laughs> ระหว่างเทคโนโลยีกับแฟชั่นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ท้าชนค่ายดังนะครับ เปิดตัว Snapdragon แปด Elite ชิปมือถือเร็วที่สุดในโลกนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Qualcomm Snapdragon แปด Elite ซึ่งเป็นชิปประมวลผลตัวท็อปสุดสำหรับอุปกรณ์พกพาหรือว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ โดยมาแทนที่ชื่อ Snapdragon แปด Gen หรือจะเรียกว่าเป็น Snapdragon แปด Gen สี่ เอ่อ สี่ ก็ได้นะ สี่ หรือ สี่ ก็ได้นะฮะ แต่ชื่อทางการก็คือ แปด Elite ชูมาเหมือนกับชูมาพร้อมกับประสิทธิภาพเร็วที่สุดในโลกในหมู่ชิปประมวลผลสมาร์ทโฟนเพื่อรองรับการประมวลผลของ Generative เอ ไอ เต็มรูปแบบมากขึ้นนะฮะ Snapdragon แปด Elite เนี่ยเป็นชิป ซ็อก สี่ ตัวท็อปรุ่นใหม่จาก Qualcomm ซึ่งรอบนี้นะครับได้นำ Ion นะ Ion ชิป ซี พี ยู รุ่นที่สอง มาพร้อมกับแกนประมวลผล แปด คอร์ ประกอบด้วยแกนหลัก สอง คอร์ที่มาพร้อมความเร็วมากถึง สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ และ หก คอร์ ซึ่งมาพร้อมความเร็ว สามจุดห้าสาม กิกะเฮิรตซ์ บนแคชนะครับ แรม หนึ่ง แรม แอล สอง ขนาด ยี่สิบสี่ เมกะไบต์ แล้วก็รองรับแรมรุ่นใหม่นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนนะครับ มาที่ข่าวนี้ดีกว่า เขาบอกว่าสุดเจ๋งนะฮะ รางรถไฟแบบใหม่ ติดโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้า เออ อันนี้เป็นยังไง เป็นผลงานจากสตาร์ทอัพสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เปิดโปรเจกต์พลังแสง เอ่อ พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใต้รางรถไฟให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ทั้งวันนะครับ โดยใช้ช่องว่างระหว่างรางรถไฟให้เกิดประโยชน์เมื่อเวลารถมันแล่นผ่านหรือว่าช่วงหยุดพักโซลาร์เซลล์ที่อยู่ใต้รางรถไฟก็จะเก็บพลังงานไฟฟ้าได้ทันทีนะฮะ แผงโซลาร์เซลล์นะครับได้รับการออกแบบมาร่วมกับวิศวกรรถไฟและโรงไฟฟ้า ทดสอบความเสถียรภาพสำหรับรถไฟที่วิ่งผ่านด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้มีความทนทานต่อลมและหิมะได้ดี เพราะว่ามีฟังก์ชันกำจัดสิ่งสกปรกให้ด้วยนะครับ ไฟฟ้าที่ผลิตได้จากระบบจะนำไปจ่ายไฟให้กับโครงสร้างพื้นฐานใกล้เคียงเช่น สถานีต่างๆ ป้อนไฟฟ้าเข้าสู่ระบบหรือการส่งพลังงานไปเพื่อลากจูงรถหัวจักรนะ รถหัวจักร หัวรถจักรโดยไม่จำเป็นต้องใช้อินเวอร์เตอร์บนพื้นดินแบบเดิมนะครับ โครงการนี้ได้รับอนุมัติจากสำนักงานคมนาคมกลางแห่งสห สหพันธรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็จะเริ่มติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สี่สิบแปด แผงระหว่างราง โดยมีการกำหนดการผลิต สิบแปด เค กิโลวัตต์ ปอนด์นะฮะ ในอนาคตแล้วก็จะเลือกใช้รถไฟฟ้ารถรางไฟฟ้าที่มีเส้นทางที่ยาวขึ้นเพื่อผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้นกว่าเดิมจากโครงการที่เขาทำกันมาในหลายๆประเทศนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เรื่องพลังงานสะอาดก็ดูเป็นเทรนด์นะ หลายๆบริษัทก็พยายามจะประชาสัมพันธ์แล้วก็รณรงค์ให้ทุกคนเห็นความสำคัญถึงเรื่องเหล่านี้ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาถึงช่วงท้ายๆของรายการแล้วนะครับ ไม่รู้รถขยับกันไปถึงไหนแล้วใจเย็นๆเนาะฟังรายการกันไปกับเพลงเพราะๆเดี๋ยวจบนี้ก็ยังมีรายการที่น่าสนใจอีกหลายๆรายการเลยนะครับ ข่าวนี้ครับปรับราคารถ อี วี คาดการปี สองพันยี่สิบหก แบตเตอรี่อาจจะถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Goldman Sachs Research นะครับบริษัทวิจัยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยราคาของแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าจะมีราคาถูกลงมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีส่วนทำให้รถไฟฟ้า มันมีราคาถูกลงด้วย ปัจจุบันนะครับราคาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกกำลังลดลงโดยจาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็คาดว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ และภายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับจะเหลือเพียง แปดสิบ ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าอีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ยราคาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าจะลดลงเกือบครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เราคาดการณ์ว่าเราจะสามารถครอบครองรถยนต์ไฟฟ้าใกล้เคียงกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันในสหรัฐ แล้วก็นี่ยังไม่รวมถึงเงินอุดหนุนต่างๆอีกด้วยนะ นั่นหมายความว่าราคาของรถมันก็จะถูกลงมากๆ ปัจจัยที่ทำให้ราคาแบตเตอรี่มันลดลงหรือถูกลงได้ก็เพราะว่าเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีความหนาแน่นพลังงานเพิ่มขึ้นมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ราคาก็ถูกลง แล้วก็นวัตกรรมเหล่านี้นะครับหลายอย่างก็มีวางขายในท้องตลาดแล้ว ราคาของแร่ที่ใช้ทำแบตเตอรี่ลดลง ธาตุสำคัญอย่างลิเธียมโคบอลต์ซึ่งคิดเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีราคาที่ลดลงหลังจากที่ระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ในอุตสาหกรรมนี้เผชิญกับภาวะเงินเฟ้อสีเขียวที่ราคาของวัสดุหลายชนิดพุ่งสูงขึ้น ซึ่งภาวะเงินเฟ้อสีเขียวนะครับหรือว่า Greenflation เนี่ยก็คือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวหรือว่าเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั้นสูงขึ้น อันนี้คือคำความหมายของเขานะฮะ แต่งานวิจัยยังไม่ได้พูดถึง ประเด็นเรื่องการพูดถึงปัญหาเรื่องอุปทานล้นตลาดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ข้อจำกัดการส่งออกแร่ของ แร่หายากตรงนี้จากจีนที่เป็นแหล่งผลิตแร่ที่สำคัญที่สุดในโลกหากวันใดวันหนึ่งจีนหยุดขายแร่เมื่อไหร่ก็มีส่วนทำให้ราคาแบตเตอรี่พุ่งสูงขึ้นได้เช่นกันคงจะอารมณ์คล้ายๆกับพวกอาหรับที่เขาผลิตน้ำมันเนาะอันนี้มันจะย้ายมาที่เรื่องของการผลิตแร่เหล่านี้นะครับส่วนในไทยเรานะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับจีนเหมือนสหรัฐไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้ซึ่งก็มีลุ้นว่ารถไฟฟ้าในบ้านเราจะมีราคาถูกลงอย่าง มากขนาดไหนหรืออย่างงานวิจัยเขาหรือเปล่าเนี่ยก็เก็บสตุ้งสตางค์เอาไว้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวถึงเวลานั้นจะได้มีเงิน ไปซื้อรถไฟฟ้ามาขับกันนะครับ <laughs> อ่ะเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับย้ำกันตอนท้ายว่าปลายปลายเดือนนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคมนะครับอย่าลืมไปเจอกันที่งานคอมมาที่ไบเทคบางนานะครับครั้งนี้ก็มีกิจกรรมอะไรอีกเยอะแยะที่น่าสนใจเดี๋ยวค่อยๆมาอัปเดตกันแล้วกันนะครับเอาละครับเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้พบกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม